สวัสดีครับ วันนี้อยู่เซเว่นนะฮะ เดี๋ยววันนี้เบสพามาดูนะครับ Pajero Sport Elite Edition นะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ สีดำปี สองพันยี่สิบสาม ตกแต่งคันแรกของปีนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางการตกแต่งกันนะครับ ว่าปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับ คันนี้นะครับคุณลูกค้านะครับ พี่นิรวัฒน์นะครับ จากปัตตานีเลยนะครับ เลือกตกแต่งแบบนี้นะฮะ แล้วก็รับรถปี ยี่สิบสาม เนี่ย ข้อแตกต่างปี ยี่สิบสอง ปี ยี่สิบสาม มีอะไรบ้าง และคันนี้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ ถึงได้ออกมาหล่อๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับคันนี้นะครับเป็น Pajero Sport นะฮะขับเคลื่อนสี่ล้อ เครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ ดีเซล หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าอยู่แล้วนะครับ เหมือนย้ำอีกทีนึงว่า Pajero Sport นะฮะไม่ว่าจะเป็นขับเคลื่อนสองล้อสี่ล้อ Elite Plus Premium นะครับมีเครื่องยนต์เครื่องยนต์เดียวเลยคือเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสี่ ดีเซลนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะฮะอ่ะด้านหน้าโลโก้ที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ตรงนี้เป็นโลโก้โครเมียมเนาะอันนี้ถูกติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับไม่ได้ติดตั้งเพิ่มเติมนะเพราะ Elite จะติดตั้งโลโก้มาจากโรงงานเลยกระจังหน้าเช่นกันกระจังหน้าตรงนี้ก็ถูกพ่นดำมาจากโรงงานเช่นกันนะฮะอันนี้ก็ไม่ได้พ่นเพิ่มเติมนะแต่สิ่งที่พี่นิรวัฒน์เพิ่มเพิ่มเติมนะฮะก็จะมีนี่เลยคิ้วหน้าปกติแล้วคิ้วโครเมียมตรงนี้ของ Pajero Sport ทุกรุ่นเลยนะฮะย้ำว่าทุกรุ่นเลยจะเป็นโครเมียมจะไม่ได้เป็นสีดำแบบนี้เนาะอันนี้คุณลูกค้านะฮะมั่นใจนะครับแล้วก็ให้เรานะครับพ่นสีให้นะครับตรงนี้นะครับเป็นงานพ่นสีนะไม่ใช่งานครอบหรืองาน wrap สติกเกอร์อย่างใดนะครับงานนี้พองานพ่นสีเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นพองานพ่นสีครับเวลารถเราใช้งานจริงๆนะครับเป็นเจ็ดปีแปดปีเก้าปีใช่ไหมครับตัวนี้ก็จะอยู่คงทนเหมือนเดิมนะครับเพราะเราใช้สีที่ได้มาตรฐานนะครับในการเอามาพ่นให้นะฮะขัดแล้วก็พ่นให้อย่างดีเลยตู้อบสีคือสีเดียวกับตัวถังรถเลยไม่ต้องห่วงว่าสีจะเพี้ยนสีจะลอกสีจะร่อนนะฮะมันทำได้นะอันนี้นะฮะผมแจ้งก่อนนะผมทำมาเป็นร้อยร้อยคันแล้วนะครับอันนี้ทำได้นะสามารถพ่นได้นะครับแต่ถ้าใครต้องการงาน wrap สติกเกอร์บางคนถามว่างาน wrap มันดีกว่าตรงไหนหรือเปล่านะฮะก็อยู่ที่ความเหมาะสมมากกว่าครับถ้าใครแบบว่าเอออยากใช้รถแค่ปีสองปีนะสามปีแล้วอยากให้กลับมาเป็นโครเมียมก็แนะนำให้ wrap สติกเกอร์นะฮะตรงนี้เนาะก็สามารถเลือกได้แต่ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าจะเลือกแบบเป็นพ่นเลยดีกว่าครับทีเดียวจบเนาะไม่ต้องมาคอยแบบคอยลอกคอยติดนะครับคอยลอกคอยติดเนาะอ่ะด้านหน้านะครับตรงนี้ที่เราเห็นเนาะติดตั้งเพิ่มเติมคือพ่นสีคิ้วหน้านะครับแล้วก็ชุดแต่ง Sport Rider M ตัวนี้ความจริงอ่ะมันจะเป็นสามสีนะครับตัว Sport Rider M เนี่ยเป็นสีบรอนซ์เงินสีดำแล้วก็สีแดงครับตัดกันนะครับแต่อันนี้เราเลือกที่จะพ่นสีดำเงาทั้งชิ้นเลยนะฮะเพื่อให้มันรับกับอะไรรับกับฝากระโปรงกระจังหน้าคิ้วหน้าแล้วก็ชุดแต่งด้านหน้านะครับตัวนี้นะฮะอ่าเห็นไหมว่าสังเกตว่าด้านหน้านะครับจะเป็นโทนสีดำดุๆหล่อๆเลยนะฮะก็คือว่าลูกค้าเลือกพ่นเลยก็คือคิ้วกับชุดแต่งนะครับตัวนี้ด้านหน้าปียี่สิบสองปียี่สิบสามเนี่ยบอกก่อนถ้าลูกค้าสังเกตง่ายๆ ก็คือว่าไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยหมายความว่าปียี่สิบสองปียี่สิบสามเรายังไม่สามารถดูจากด้านหน้าได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างดีกว่านะครับว่าด้านข้างเนี่ยมันจะมีอะไรพอสังเกตได้หรือเปล่าว่าปียี่สิบสองปียี่สิบสามมันต่างกันตรงไหนนะครับเราไปดูด้านข้างกันดีกว่าครับ โอเคครับตอนนี้นะฮะเราอยู่กับด้านข้างของ Pajero Sport แล้วนะฮะก็เดี๋ยวผมไล่จากบนลงล่างก่อนเนอะเอาของตกแต่งไปก่อนนะฮะก็จากบนลงล่างเนี่ยราวหลังคาปกติแล้วถ้าเป็นรุ่นปกติเนี่ย Plus Premium เนี่ยตัวนี้จะเป็นราวหลังคาสีบรอนซ์เงินแต่ถ้าเป็นรุ่น Elite นะฮะก็จะถูกพ่นดำมาแบบนี้เลยไม่ว่าตัว Elite ของคุณจะเป็นสีขาวสีแดงสีดำนะครับราวหลังคาคุณจะเป็นสีดำทันทีเลยแต่ที่แตกต่างจะไปจากรุ่น Elite ปกตินะฮะก็คืองานพ่นสีของเราอีกแล้วนะฮะก็คือลูกค้าเลือกที่จะพ่นมีอะไรบ้างด้านข้างนะมีหูกระจกปกติแล้วเป็นโครเมียมทุกรุ่นนะฮะขอบกระจกลากยาวถึงแถวสามเนี่ยความจริงมันเป็นโครเมียมเนอะตัดโครเมียม แล้วก็มือเปิดก็จะเป็นโครเมียม แต่อันเนี้ยคุณลูกค้าครับบอกว่าเอ้ยเบสทำพ่นสีได้ใช่ป่ะทำพ่นสีได้พี่อยากให้ออกมารอรอดูดูเลย ทีเดียวจบขับรถไปที่ไหนก็มีแต่คนมองนะฮะก็เลยตัดสินใจอ่ะงั้นเบสพ่นให้พี่หน่อยผมก็เลยจัดการพ่นกลับให้คุณลูกค้านะฮะก็มีตรงไหนบ้างหูกระจกย้ำอีกทีหนึ่งขอบกระจกแล้วก็มือเปิดนะครับพ่นเป็นดำเงานะครับตัวนี้เนอะงานสีเรายังรับประกันต่อเนื่องให้เลยนะครับอ่ะต่อมานะครับเมื่อกี้เราเห็นงานพ่นเพิ่มเติมแล้วกันสาดข้างอันนี้ครับติดตั้งของแท้ให้กับโรงงานให้เลยนะฮะเป็นของ Mitsubishi โดยตรงเลยนะครับข้อดีของของแท้ย้ำอีกทีนึงนะฮะว่าข้อดีของมันคือเวลาหลุดมันจะไม่ดึงสีรถหลุดมาด้วย มันจะ safety ตัวถังและสีรถด้วยนะฮะถ้าไปติดของจีนของปกติเนี่ยของงานนอกทั่วไปนะครับเวลามันหลุดเนี่ยมันจะใช้กาวแน่นมากๆ เพื่อที่ว่ามันกันหลุดเนาะพอมันกลัวหลุดเนี่ยมันหลุดขึ้นมาเมื่อไหร่นะฮะสีขอบประตูตรงนี้มันจะหลุดมาด้วย และจะเป็นงานใหญ่สำหรับคุณลูกค้าเลยต้องมานั่งทำสีรถอีกนะครับเสียเวลาด้วยนะฮะแล้วก็เสียดายตัวถังของรถด้วยนะฮะอ่ะตัวนี้นะครับเป็นกันรอยมือเปิดนะครับ Kevlar ของแท้จากโชว์รูมเช่นกันนะครับตัวนี้แล้วเวลาขึ้นลงแหวนเล็บนิ้วนะฮะก็จะไม่ไปขูดทำลายตัวถังและสีรถด้านข้างเรามาดูกันครับว่า Pajero Sport Elite สองพันยี่สิบสามเนี่ยมันมีอะไรแตกต่างจาก สองพันยี่สิบสอง บ้างบางคนลูกค้าบอกว่าปี ยี่สิบสาม แล้วล้อเปลี่ยนใหม่หรือเปล่ายางเปลี่ยนใหม่หรือเปล่านะฮะแล้วก็ขอบยางเปลี่ยนใหม่หรือเปล่าตัวนี้นะครับย้ำให้เหมือนเดิมอ่ะตัวนี้ยังเป็นแม็กขอบสิบแปด ถูกพ่นสีดำจากโรงงานเหมือนเดิม ขนาดยางยังเป็น สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด เหมือนเดิมนะครับหมายความว่านะครับล้อยางยังคงเป็นเหมือนเดิม หมายความว่าปี ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ยด้านข้างเราสามารถดูอะไรได้หรือเปล่าบอกก่อนนะครับว่าไม่สามารถดูอะไรได้เลยเพราะหน้าตาภายนอกยังคงเหมือนเดิมยางสเปคยางลายแม็กเหมือนเดิมนะครับแค่ถูกการพ่นสีจากให้แตกต่างจาก Plus กับพรีเมียมเท่านั้นเองนะครับลายยางกับขอบแม็กยังเหมือนเดิมเนาะอ่ะแล้วก็ติดตั้งเพิ่มเติมตัวนี้มีอะไรเพิ่มเติมอีกลืมเลยนะฮะก็คือคิ้วล้อนะครับกับชุดกลับข้าง อันนี้ผมจะใช้คำว่าชุดแต่งรอบคันชุดแต่งรอบคันต้องรอบคันจริงๆนะฮะย้ำอีกทีเนาะชุดแต่งรอบคันอะไรบ้างต้องมีสเกิร์ตหน้าคิ้วล้อกลับข้างแล้วก็สเกิร์ตหลังไม่ใช่มีแค่สเกิร์ตหน้าหลังเนาะสเกิร์ตหน้าหลังก็คือสเกิร์ตหน้าหลังนะฮะอันนี้เนาะเราย้ำให้อีกทีนึงว่าเราแต่งชุดแต่งรอบคันให้งานพ่นสีนะครับอันนี้ที่ตกแต่งเพิ่มเติมนะแล้วก็ขอบบันไดตัวนี้ครับติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับไม่ได้ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังดีกว่านะครับว่าคันนี้ตกแต่งอะไรด้านหลังเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ปียี่สิบสามเนี่ยสังเกตได้หรือเปล่านะครับมาดูกัน โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กับด้านหลังแล้วนะครับ ก็ย้ำอีกทีนึงครีบฉลามสปอยเลอร์จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แต่ถ้าเป็น Elite เมื่อไหร่จะถูกพ่นเป็นสีดำนะครับ นี่เลย แต่ว่าตัวรถตัวนี้เป็นสีดำอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้เพิ่มเพิ่มเติมอะไรนะฮะ คิ้วมือเปิด การตกแต่งนะครับตัวนี้นะครับ มีคิ้วมือเปิด ปกติแล้วเป็นโครเมียม อันนี้เราเปลี่ยนใหม่นะครับ เราเอาอันเก่าออก แล้วใส่ตัวแบบครอบแบบมีไฟเข้าไปนะครับ จะเป็นสีดำเงาสีเดียวกับตัวถังรถเลยนะครับ ยังไม่หมดเท่านั้นนะฮะ มาด้วยพร้อมกับกันรอยฝาท้ายนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ครับภายในนะครับด้านหลังนะครับส่วนใหญ่แล้วลูกค้าตกแต่งแค่เป็นชุดนี้เลยนะฮะได้ฟรีเลยก็คือคิ้วมือเปิดนะครับถาดท้ายนะฮะไว้วางของนะวางของเผื่อพวกมีของเปียกๆนะครับก็จะไม่เข้าไปในชุดพรมนะฮะอ่าแล้วก็มีการลอยฝาท้ายตัวนี้นะฮะก็เผื่อว่ายกของนะฮะก้าวขึ้นลงนะครับก็จะไม่ทำลายตัวถังและสีรถด้วยอันนี้เซตด้านหลังส่วนใหญ่ลูกค้าจะติดคิ้วมือเปิดถาดท้ายนะฮะกันรอยฝาท้ายแล้วก็ชุดแต่งนะครับชุดแต่งนี้เราสามารถเลือกได้สามแบบเลยนะครับว่าจะเป็นแบบอันนี้คือที่เราเห็นอยู่ท่อกลมนะฮะหรือก็ท่อเหลี่ยมหรือแบบไม่มีท่อสามารถเลือกได้เลยแม้กระทั่งว่าเลือกแบบว่าพ่นหรือไม่พ่นก็ได้ อันนี้คือคุณลูกค้านะครับเลือกจะพ่นเป็นสีดำล้วนนะฮะเพื่อให้กับเข้ากับตัวถังรถทั้งหมดเลยด้านหน้าเราสังเกตเนาะสเกิร์ตด้านหน้าก็ดำล้วนฮะสเกิร์ตด้านหลังก็ดำล้วนนะครับจะมีตัดโครเมียมหน่อยๆของปลายท่อนะฮะตัวนี้นะครับและตัดไฟทับทิมสีแดงด้วยนะครับก็จะออกมาหล่อๆดุๆสไตล์แบบ triple black สีดำหล่อๆแบบนี้เลยนะครับก็คันนี้ ด้านหลังอ่ะเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงมีคำว่า four wheel ให้เรารู้ว่ามันคือขับเคลื่อนสี่ล้อแต่นอกเหนือจากนั้นบางทีลูกค้าบอกว่าเนี่ยเมื่อกี้เดินดูรอบคันแล้วอยากรู้ปียี่สิบสองปียี่สิบสามสุดแล้วมันต่างกันยังไงด้านหลังดูด้วยตาเปล่าย้ำอีกทีนึงก็ยังไม่รู้เพราะมันหมายความว่าปียี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยภายนอกไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะมันมาเปลี่ยนภายในกันอ่ะเดี๋ยวเรามาสังเกตปียี่สิบสอง ยี่สิบสามกันว่าภายในมันต่างกันตรงไหนครับไปดูภายในกัน โอเคครับเดี๋ยวมาดูภายในกันนะฮะตัวนี้นะฮะภายในอ่ะย้ำก่อนว่าเบาะ เอ็กซ์ โคเล่โมดูเล่เบาะหนังกันความร้อนสีน้ำตาลให้เหมือนเดิมนะฮะเบาะคู่หน้าเผื่อใครดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะจะเป็นเบาะคู่หน้าไฟฟ้าอยู่แล้วปรับแปดทิศทางแล้วก็ระบบของเครื่องเสียงนะฮะตัวนี้ถูกเปลี่ยนใหม่อันดับแรกนะเปลี่ยนใหม่ลำโพงจากหกตัวเป็นแปดตัววิธีสังเกตนะยี่สิบสอง ยี่สิบสามแล้วมันดูยังไงก็ต้องดูตามลำโพงดูด้วยตาเปล่าเห็นไหมไม่เห็นอีกเพราะลำโพงมันซ้อนกันตัดไปแต่ให้รู้ว่ามันเพิ่มมาแล้วนะครับลำโพงจากหกตัวเป็นแปดตัวอย่างที่สองนะครับตรงระบบเครื่องฟอกอากาศแต่ก่อนนะมันมีแค่ X เดียว X เดียวมันทำได้แค่ว่าฆ่าฝุ่นฆ่าแบคทีเรียแต่อันเนี้ยมิซูเคลมว่ามันมีถึง สิบ เอ็กซ์ แล้วเราพัฒนาเครื่องระบบเครื่องฟอกอากาศให้ถึง สิบ เอ็กซ์ สามารถฆ่าเชื้อไวรัสได้ด้วยเผื่อว่าใครเป็นหวัดจามในรถนะฮะก็ยังสามารถเปิดระบบ สิบ เอ็กซ์ เครื่องฟอกอากาศเนี่ยฆ่าเชื้อไวรัสได้ด้วยนะฮะอันนี้คืออย่างที่สองสามารถสังเกตได้ด้วยตาเปล่าได้ไหมได้แต่ว่าต้องไปดูที่ตัวเครื่องฟอกอากาศมันจะมีคำว่า สิบ แล้วก็ X นะฮะแต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าจะมีแค่ว่า Nano E เฉยๆไม่มีคำว่า สิบ เอ็กซ์ เนาะอ่ะสองอย่างแล้วนะครับปียี่สิบสอง ยี่สิบสามอย่างที่สามนะครับเป็นระบบแจ้งเตือนลมยางอ่อนตัวนี้จะมีขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะฮะตัวนี้ก็สามารถสังเกตได้เพิ่มเติมนะครับแต่ว่าจะมีเฉพาะในรุ่น Elite Edition เท่านั้นระบบแจ้งเตือนลมยางอ่อนเนาะเวลาลมยางทั้งสี่ล้อนะครับล้อใดล้อหนึ่งนะครับมีความผิดปกติขึ้นไปนะจะมีสัญลักษณ์ไอคอนเตือนนะฮะที่หน้าจอผู้ขับขี่เลยว่าเอ้ยลมยางอ่อนนะกรุณาเข้าตรวจเช็คหรือว่าเติมเข้าปั๊มนั่นแหละไปเติมลมยางซะก่อนนะฮะเพื่อว่าเราสามารถไปต่อได้หรือมันโดนตะปูรั่วซึมตรงไหนหรือเปล่านะครับเราจะได้แก้ไขสถานการณ์ได้ทันนะฮะก่อนที่ว่าจะเดินทางไกลนะและสมมุติว่าลูกค้าบอกว่าเออเติมลมยางเติมเป็นแล้วแล้วมันต้องเติมเท่าไหร่อะเวสอันนี้เพิ่มให้นะฮะอยากรู้ว่าต้องเติมเท่าไหร่ดูนี่ขอบประตูฝั่งคนขับนะครับตรงนี้จะมีบอกนะครับว่าเติมเท่าไหร่สามารถใช้ได้กับทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยมีรถยี่ห้อไหนในบ้านมาดูขอบด้านข้างได้นะครับมันจะบอกว่าอย่างเช่นปาเจโร่เนี่ยจะบอกว่าด้านหน้าเติมยี่สิบเก้าด้านหลังเติมสามสิบสองถ้าบรรทุกหน่อยนะฮะคนเยอะๆก็เติมสามสิบหกเอานะครับด้านหลังเนาะข้างแต่ข้างหน้ายังคงยี่สิบเก้าเหมือนเดิมนะอ่ะเมื่อกี้เราผ่านไปกี่อย่างแล้วก็มีระบบเครื่องเสียงเครื่องฟอกอากาศนะครับระบบแจ้งเตือนลมยางอ่อนแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับวันนี้สังเกตได้ง่ายเลยสามารถสังเกตได้ด้วยตาเปล่าได้ด้วยเพราะมีเฉพาะปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือตัวนี้เลยครับระบบด้านหลังนะฮะตัวนี้นะครับในฝั่งคนขับเนาะเฉพาะฝั่งคนขับเนาะตัวนี้ปกติแล้วปาเจโร่สปอร์ตนะฮะจะมีแค่เบาะปรับไฟฟ้าดักฝั่งคนขับเนี่ยจะเป็นแปดทิศทางอยู่แล้วใช่ไหมครับอันนี้เราจะเพิ่มด้านหลังตรงนี้เข้ามาเพื่อให้เข้ากับสรีระของผู้ขับขี่มากที่สุดเพราะว่าบางคนอ่ะสรีระไม่เท่ากันไม่เหมือนกันใช่ไหมครับตัวนี้มันจะเพิ่มด้านหลังเข้ามาพอเรากดปุ่มด้านหลังตัวนี้ปุ๊บมันจะค่อยๆดันดันดันเพื่อให้เข้ารองรับกับสรีระเวลาลูกค้าขับรถเดินทางไกลเนี่ยก็จะแบบสะดวกสบายมากขึ้นไม่เมื่อยล้านะครับเวลาเดินทางไกลนะก็ขับรถไปได้ไกลมากขึ้นไปถึงที่หมายเนี่ยมันก็ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเท่ากับไม่มีแล้วอ่ะอันนี้ก็สามารถช่วยได้แล้ววิธีสังเกตก็ง่ายมากก็คือมันจะมีปุ่มขึ้นมานี่เห็นไหมผม insert ภาพให้อันนี้คือปุ่มด้านหลังมีเฉพาะ สอง พันยี่สิบสาม และมีเฉพาะรุ่น Elite Edition ด้วยนะครับ Plus กับ Premium จะไม่มีเนาะอ่าตัวนี้นะฮะเราสังเกตได้เลยด้วยตาเปล่านะครับเผื่อว่าใครนะฮะแบบว่าเอ้ยต้องการรถปี ยี่สิบสาม จริงๆแท้ๆนะฮะก็ดูตัวนี้ได้แต่ถ้าใครบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรฉันยังชอบแคมเปญของปี ยี่สิบสอง อยู่ความแตกต่างมันไม่แตกต่างกันมากราคามันต้องปรับขึ้นตั้งหมื่นห้านะฮะยังอยากได้ปี ยี่สิบสอง อยู่ก็สามารถเลือกปี ยี่สิบสอง ได้นะเพราะสเปคที่เราดูกันเมื่อกี้ก็คือแทบจะไม่ต่างกันเลยมันไปต่างกันที่แคมเปญกับของแต่งเนาะแล้วก็ของที่มันมากับรถนิดนึงนะฮะประมาณสี่อย่างเนาะอ่ะคลิปนี้นะครับก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับก็หวังว่าใครที่ดูคลิปนะครับเป็นแนวทางการตกแต่งนะครับแยกปี ยี่สิบสอง กับปี ยี่สิบสาม นะครับก็หวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับถ้าใครชื่นชอบนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้เบสนะครับขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.